วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะครับ สีเขียวใหม่ปี 2025 นะครับ สำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีเขียวนะครับ สีขาวดำนะครับ สีดำน้ำตาลแล้วก็สีเทานะครับ สีเขียวกับสีขาวนะสองสีนี้จะเป็นสีเงานะครับ ส่วนสีดำกับสีเทานะสองสีนี้ก็จะเป็นสีด้านนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดเลยนะครับคุณแม่ออกให้ลูกนะฮะไว้ไปโรงเรียนนะครับ ลูกชายบอกว่าอยากได้เวฟ125สีใหม่นะฮะก็เลยจัดสีเขียวเลยนะครับ ราคาตอนนี้นะฮะเงินสด 59,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ 59,200 นะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ คันนี้ก็ตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ของแถมก็จะมีหมวกกับเสื้อนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่เอาเสื้อนะครับก็ รับเป็นหมวก2ใบนะฮะลูกค้าบอกว่าอยากได้หมวกสีแดงนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานที่บ้านเน้นแบบประหยัดน้ำมันก็แนะนำเวฟ125นะประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.4 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับถังน้ำมันในจุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบไมล์นะฮะก็จะเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับตัวนี้เกจน้ำมันนะฮะระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำ นะครับ ถ้าไฟสูงก็จะขึ้นสีฟ้านะถ้าไฟต่ำนะ ไฟสีฟ้าก็จะดับนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะมีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะเปิดเบาะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็สีเขียวนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์วนนะฮะ1 ถึง 4นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะครับตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะขนาดยางหลังนี่ 80/90 นะขอบ17 นิ้วนะ ส่วนยางหน้านี่ 70/90 นะขอบ17 นิ้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นล้อแม็กลาย5ก้านนะครับนี่ฮะ สีเขียวนี่สวยนะครับ ตัวนี้ระบบไฟหน้าไฟท้ายนี่จะเป็น LED นะ ส่วนไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องนี่เงียบมากนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน5ปี 50,000 กิโลเมตรนะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องนำรถมาตรวจเช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทางด้วยนะครับครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้ก็อยู่ที่ 59,200 บาทนะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,200 นะครับ สีใหม่นี่สวยมากนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ นี่ฮะ สีเขียวนี่สวยนะครับ แล้วก็จะมีสีดำตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟท้ายก็สวยนะครับเนี่ย ตัวนี้ข้างหลังก็จะเป็น ดำนะข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฝาครอบท่อนี่เป็นแบบชุบโครเมียมนะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเขียว สีนี้สวยมากนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 59,200 บาทนะครับอันนี้คือราคารถจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,200 นะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ บัตรใบเดียวนี่ออกได้เลยนะครับ เงินผ่อนนี่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะส่วนเงินสดก็บัตรใบเดียวเหมือนกันนะครับสำหรับคนในพื้นที่ก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะส่วนคนนอกพื้นที่เราขายให้นะครับแต่ว่าขายเป็นเงินสดนะครับเงินสดก็ 59,200 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ 59,200 นะครับ